สวัสดีครับ วันนี้เช้าวัน พฤหัสใช่ไหมพฤหัสสิครับพฤหัสที่ 3 เมษายนนะครับ ยังไม่ใช่ศุกร์วันนี้ผมก็มาเร็วกว่าทุกวันก็ เป็นลูกน้องเขาเนี่ยฮะก็จะใช้ทำอะไรก็ต้องทำฮะไม่รู้ไปไหนอีกแล้วกำนันก็ไม่ได้นัดพี่เสือแดงก็ยังไม่ได้ถึงวันชุมนุมอ้อรู้ว่าเขาหัวหน้าผมไปเตรียมชุมนุมกับพี่เสือแดงหรือเปล่าไม่ทราบนะ ทองคำเมื่อคืนนี้ปิดบวกขึ้นมาได้นะครับดีดตัวกลับขึ้นมา แต่ว่าก็คงต้องเรียนว่า ยังคลำหาปัจจัยทางเทคนิคเป็นหลักหลอดและกันปัจจัยบวกเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนนะครับก็เลยเรียนว่าเป็น technical rebound เอางี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับยังเป็นการดีดตัวในทางเทคนิคนะครับเพราะว่าอย่างที่พี่เก๋เธอเรียนไว้วัน2วันที่ผ่านมาแล้วว่า ลงมาเยอะ ติดต่อกันหลายวันก็น่าจะมีการดีดตัวทางเทคนิคบ้างนะครับปิดตลาดเมื่อวานนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก เท่าไหร่ล่ะ11 เหรียญประมาณนะฮะ 1,290 เหรียญก็ปิดแถวๆนี้ระหว่างวันเนี่ยขึ้นไปใกล้ๆ 1,300 แล้วก็เริ่มมีแรงขายสลับกลับออกมานะครับแล้วก็อ่อนตัวลงมานิดหน่อย ประเด็นหลักในสัปดาห์นี้เนี่ยก็คงยังอยู่ที่ การรายงานข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐเรื่องของการจ้างงานนะครับก็วันศุกร์คืนวันศุกร์เนี่ยเป็นไฮไลท์เลย เมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีการรายงานตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนของสหรัฐนะครับ ตามเนื้อข่าวเนี่ยเขาบอกว่า มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นนะฮะ 190,000 ตำแหน่งก็ใกล้เคียงกับผลสำรวจนะผลสำรวจเนี่ยประเมินเอาไว้ว่าจะอยู่ที่ 192,000 ก็ต่างกันนิดเดียวก็ไม่น่าจะมีนัยยะสำคัญอะไรแต่ก็ เพิ่มขึ้นเยอะเลยจากเดือนกุมภาพันธ์นะฮะที่ 139,000 ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะฮะไอ้ 139,000 นี่เป็นตัวเลขที่รายงานครั้งก่อนของเดือนกุมภานะเมื่อคืนนี้มีการปรับเพิ่มขึ้นด้วยขึ้นจาก 139,000 เป็น 178,000 ก็มีการปรับ การจ้างงานภาคเอกชนเพิ่มขึ้นก็เขาก็ให้เหตุผลว่าเป็นเพราะ ฤดูหนาวที่ผ่านพ้นไปแหม เฮมันที่ผ่านพ้นไปฮะต้องสุชาติชวางกูลคิดถึงนอกเรื่องอีกแล้วกลับเข้าเรื่องก่อน ก็เป็นประเด็นหนึ่งละที่ทำให้นักลงทุนก็มั่นอกมั่นใจมากขึ้นแต่ว่าราคาทองก็ไม่ได้อ่อนตัวลงนะครับเพราะว่า ราคาเนี่ยตอบรับไปเยอะแล้วแล้วก็รายงานข้อมูลเศรษฐกิจอื่นๆของสหรัฐเนี่ยก็ ยังไม่ได้มีอะไร เป็นประเด็นใหม่นะครับนอกจากรายงานจ้างงานภาคเอกชนของสหรัฐแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มี ดัชนีภาวะธุรกิจของนิวยอร์กนะครับปรากฏว่าลดลงมาอยู่ที่ 52 จุดในเดือนมีนานะฮะจาก 57 จุดในเดือนกุมภาแล้วก็มกราคมเนี่ยอยู่ที่ 64 จุดก็ว่าง่ายๆก็คือลดลงลดลงลดลงก็ยังเป็นตัวเลขที่ยัง กดดันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เอาอย่างนี้แล้วกันก็คือยังมีหลายๆประเด็นที่รออยู่ส่วนกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐเนี่ยก็รายงานยอดสั่งซื้อภาคโรงงานนะปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 1.6% สูงสุดในรอบ 5 เดือนก็เนี่ยฮะตัวเลขที่ออกมาค่อนข้างกระจัดกระจายเมื่อคืนนี้ก็เลย ไม่ได้มีผลกับราคาทองไม่ได้มีผลกับตลาดหุ้นสหรัฐมากนักก็เป็นการ ดีดตัวขึ้นมาทางเทคนิคหลังจากที่ ปรับตัวลงมาติดต่อกันหลายวันนะครับ ประเด็นหลักอย่างที่เรียนไปก็คงจะเป็น รายงานตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในคืนวันศุกร์คืนพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เนี่ยก็มีหลายประเด็นให้ติดตามกันนะครับถ้าเป็นประเด็นเดิมเนี่ยที่เราติดตามกันมาทุกสัปดาห์ก็จะเป็น จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะครับประเมินว่าอยู่ที่ประมาณสัก 320,000 ก็ใกล้เคียงกับสัปดาห์ที่แล้วอันนี้ก็คงผมคิดว่าคงไม่น่าจะมีผลกับราคาทองคำมากนะฮะสำหรับเรื่องของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐสัปดาห์นี้เพราะว่าเรามีไฮไลท์อยู่ที่วันศุกร์คือเรื่องของตัวเลขการจ้างงานแต่ที่น่าสนใจเนี่ย <coughs> อยู่ที่ การประชุมของธนาคารกลางยุโรปการประชุม ECB นี่แหละฮะผมว่าตรงนี้เนี่ยจะ น่าสนใจนะครับก็เพราะว่า หลายครั้งแล้วที่ประธาน ECB เนี่ยเขา ประชุมเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าจะมีการ หามาตรการในการแก้ไขปัญหาในกลุ่มประเทศยุโรปจะมีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นนะครับก็ พูดอย่างเดียวแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครั้งหลังสุดที่ทำออกมาชัดเจนที่สุดก็คงเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเมื่อ ปลายปีที่แล้วประมาณเดือน 10 11แถวๆนั้นจำไม่ได้อีกแล้วก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยประธาน ECB ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยภาษาบ้านเราใส่เกียร์ว่างภาษาบ้านผมดังแต่ท่อเราไม่ไปนะครับก็ยังไม่ได้มีมาตรการอะไรใหม่เพราะงั้นตอนนี้นักลงทุนก็เริ่ม เชื่อมั่นไหมล่ะก็ไหนบอกจะทำมันก็ไม่เห็นทำสักทีนึงเลยอ่ะก็รอมานานแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ คิดว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ตลาดนะก็ต้องรอติดตามกันเมื่อวานนี้มี การรายงานตัวเลข ดัชนีราคาผู้บริโภคของยุโรปปรากฏว่าก็ปรับตัวลงมานะครับประมาณการเนี่ยอยู่ที่ 0.6 มาอยู่ที่ 0.5 แล้วก็เมื่อวานนี้มีตัว PPI คือตัวเงินเฟ้อที่วัดจากด้านผู้ผลิตของ ยุโรปเนี่ยปรากฏว่าก็ออกมาค่อนข้างต่ำอีกเหมือนกันนะฮะตัว PPI ของยุโรปเนี่ยลดลง 0.2% นะฮะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยตรงนี้เองเนี่ยก็มองได้ว่า ยุโรปเนี่ยประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขากำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับ ภาวะเงินฝืดเราเห็นญี่ปุ่นเนี่ยเงินเฟ้อติดลบนะครับมาหลายปี10กว่าปีแล้วมั้งจนแบงก์ชาติของเขาเนี่ยบอกว่าเอาเงินมาฝากก็ไม่ได้ดอกแล้วล่ะอีกหน่อยเอาเงินมาฝากต้องเสียดอกให้แบงก์ด้วยปรากฏว่าคนญี่ปุ่นก็ยังไม่ใช้เงินก็เป็นประเด็นปัญหาอยู่ในสหรัฐเองเนี่ย คุณต่ายเธอให้คำแนะนำไว้ว่าที่ท่านที่ติดตามในงานสัมมนาอย่าง SCB ที่เธอไปออกสื่อนะฮะเธอก็บอกอยู่แล้วว่ามีหลายคนก็มองว่าสหรัฐเนี่ยเฟดเนี่ยให้ความสำคัญกับ2เรื่องคือเรื่องของการจ้างงานกับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับถ้าเป็นนักเก็งกำไรนักลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยก็มองการจ้างงานถ้าจ้างงานออกมาดี QE จะลดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าหากเป็นนักวิชาการอย่างคุณต่ายคุณธนรัตน์เนี่ยผู้บริหารของผมชอบเลียผ่านสื่อแล้วแหละ เธอก็บอกว่าก็ควรจะดูเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อด้วยนะครับเพราะถ้าหากว่าเงินเฟ้ออยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยมันก็เรียกว่าเป็นภาวะเงินฝืดเนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่แก้ยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้สหรัฐก็เงินเฟ้อก็ต่ำยุโรปเองก็ค่อนข้างต่ำมันก็เปิดทางแล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ยเปิดทางให้ประธาน ECB เนี่ย สามารถใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ดอกเบี้ยจะลงไหมก็ 0.25% นะครับถ้าจะลงไปเนี่ยแต่ผมคาดหวังกับการทำ QE ของยุโรปมากกว่ารอบๆที่แล้วเนี่ยมีอะไรมี LTRO มีอะไรแล้วสุดแล้วแต่นะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะมีการผ่อนคลายทางการเงินมากขึ้นประชุมครั้งนี้ถ้าไม่มีก็ไปคาดหวังครั้งหน้าซึ่ง จะเป็นประเด็นลบสำหรับราคาทองคำนะครับเพราะว่าพอถ้ามีการทำ QE ก็เหมือนทองคำนะฮะQE นี่อาจจะไม่ได้ชื่อนี้นะอาจจะเขาอาจจะใช้ชื่ออื่นก็ได้เพราะว่าทฤษฎีที่แบบ นอกตำราเนี่ยมันก็แล้วแต่จะ ตั้งชื่อกันจะตั้งเป็นอะไรก็แล้วแต่เพราะจริงๆนโยบายพวกนี้มันเป็น นักศึกษาที่เรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยเปิดดูไม่เห็นมีเลยนโยบายการเงินแบบ อะไรมี QE มีLTRO มี Operation Twist ไม่มีหรอกฮะแต่มันเป็นเรื่องของนอกตำราซะมากกว่า <coughs> ก็จะตั้งชื่ออย่างอื่นก็ได้แต่มาตรการเนี่ยน่าจะเป็นในลักษณะเดียวกันคือ เอาเงินยูโรเข้าสู่ระบบพอเงินยูโรมากขึ้นแน่นอนยูโรมากดอลลาร์แค่ก็จะแข็งค่าขึ้นมานะครับพอดอลลาร์แข็งคราวนี้ทองก็ลงนะครับ แต่ในระยะกลางอย่างที่เคยเรียนไปคือผมมองว่าถ้าเงินในระบบมีเยอะเนี่ยมันก็ต้องหาที่ไปละจะไปที่ไหนล่ะในเอเชียหลายๆประเทศก็มีอินเดียที่เคยเรียนไปแล้วพื้นฐานเศรษฐกิจค่อนข้างดีนะครับ แบงก์ชาติของเขาไม่ได้ลงไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยแล้วด้วยก็มองว่าเงินอาจจะไหลกลับเข้าไปนะครับถ้าเงินเข้าไปในอินเดียมากขึ้นเนี่ย demand ความต้องการซื้อทองคำจากอินเดียก็น่าจะมีกลับเข้ามาเนี่ยฮะอันนี้ก็เป็นภาพระยะกลางส่วนระยะสั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีการทำ QE ของยุโรปจริงๆเนี่ยยูโรอ่อนดอลลาร์แข็งทองก็น่าจะปรับตัวลงมานะครับ <coughs> ส่วนประเด็นอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับวันนี้ก็เรียนว่าช่วง ค่ำๆเนี่ยก็รอติดตามแล้วกัน ผลประชุม ECB นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ มองว่าราคาทองคำเนี่ยน่าจะยังเป็นการดีดตัวทางเทคนิคอยู่นะครับถ้าเป็นการดีดตัวกลับขึ้นไปเนี่ย 1,300 1,315 1,320 ก็ยังเป็นแนวต้านคิดว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่น่าจะผ่านระวังแรงขายนะครับส่วนท่านที่เทรดฟิวเจอร์เนี่ยก็ <coughs> เรียนว่า 1280 1285 ลงมาก็ซื้อได้เพราะคิดว่า มันลงมาเยอะแล้วล่ะ น่าจะมีการ rebound กลับก็เริ่มดีดตัวขึ้นมานะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยพอฟื้นตัวขึ้นมาหลังจากไปต้มเตี้ยมที่ 1280 1285 ติดต่อกันหลายวันอันเนี้ยผมมองว่ามันเป็นโอกาสให้เราเก็งกำไรในตัว future ได้เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย <coughs> รอบที่แล้วเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย 1280เขาอยู่ตรงเนี้ยซึ่งถ้าหลุด 1280 เนี่ยมันควรจะดูไม่ดีมันควรจะลงไปเยอะแต่ด้วยความที่ว่าทองอ่ะลงมาเยอะแล้วพอหลุดแนวรับ 1280 มันก็เลยลงไม่แรงก็อาจจะไปแค่ 1277 1276 แล้วก็ปุ๊บกลับขึ้นมาอีกแต่คราวนี้พอ rebound ขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วถ้าหากว่าจะลงแล้วลงต่อแล้วหลุด 1280 คราวนี้ต้องได้ short กันแล้วล่ะน่าจะลงแรงนะครับที่เรียนว่าเป็นโอกาสให้เก็งกำไรได้เพราะมีการ rebound ขึ้นมาแล้วถ้าจะขึ้นก็ขึ้นซะแล้วคราวนี้ถ้าลงไปแล้วหลุด 1280 คราวนี้ก็คิดว่าน่าจะไปเจอกัน 1260 ได้นะครับไม่ได้มีอาการที่ว่าลงไปแล้วก็ หลุดนิดนึงแล้วก็กลับขึ้นมาไม่น่าจะเป็นลักษณะนั้นนะครับเพราะงั้นณขณะนี้เนี่ยท่านที่เทรด future เนี่ยเรียนว่าลงมาใกล้ๆ 1280 1285 เนี่ยก็ทยอยซื้อได้นะครับแล้วก็ตั้ง cut loss ไปที่สัก 1270 1275 ก็ได้นะครับส่วนตลาดหุ้นนะครับ บวกขึ้นมาได้ติดต่อกันหลายวันด้วยแหละบวกขึ้นมาได้เยอะเลยนะครับเมื่อวานนี้ฝรั่งกลับมาขายนะครับแต่ก็ยังขายไม่เยอะเท่าไหร่แค่100 กว่าล้านเท่านั้นเองแหมแค่100 กว่าล้านผมไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกแต่ก็น้อยนะครับวันที่ผ่านมาเนี่ยซื้อหลักพันล้านแต่ว่าก็ยังไม่น่าห่วงเพราะว่า ในตลาดอนุพันธ์นะครับเขายังซื้ออยู่ตั้ง 2,000 กว่าสัญญาซื้อเยอะเลยนะฮะ ประเด็นเกี่ยวกับการไหลกลับเข้ามาของเงินทุนเนี่ยหลังจากที่คุณเจเลนเธอแถลงว่า QE จะยังอยู่อะไรก็สุดแล้วแต่ที่เธอพูดไปนั่นแหละฮะก็ทำให้เงินไหลกลับเข้ามาตลาดหุ้นก็ฟื้นนะครับไม่ใช่เฉพาะบ้านเราในเอเชียหลายประเทศก็ฟื้นขึ้นมาแต่ว่าเราคงต้องดูประเด็นในประเทศด้วยเรามีอะไรบ้างล่ะมี กระบวนการที่ศาลท่านกำลังพิจารณาอยู่เกี่ยวกับคดีความต่างๆของท่านนายกต้องน่าสงสารนะท่านไม่สบายต้องนั่งรถเข็นอยู่หัวหน้าผมเป็นแบบนายกเลยไม่สบายบ้าง คดีความก็ยังอยู่ในขั้นตอนนะครับแล้วก็เรื่องของที่ไปย้ายข้าราชการเนี่ยก็เป็นประเด็นแล้วละศาลท่านรับพิจารณานะครับถ้าหากว่ามีการตัดสินมีการบอกว่าถ้าเป็นมติครม.ที่ออกมาเนี่ยครม.ที่รักษาการอยู่บายบายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ เป็นขั้นตอนทางกฎหมายแต่กลุ่มผู้สนับสนุนรัฐบาลเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าหากว่า นายกไม่อยู่เนี่ยเขาจะบุกเข้าไปอย่าได้ถอยหนีเหมือนกันเขาจะกลับมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งละที่ผมคิดว่าจะกดดัน วันเสาร์นี้ไหมฮะวันเสาร์ที่5ที่กลุ่มเสื้อแดงเขาจะนัดชุมนุมเสาร์ที่5วิเล่นของหรือเปล่าครับเนี่ยเสาร์ที่5นี่ เขาว่ากันว่าเป็นวันมหาอุดนะฮะแต่ถ้าให้ดีมันต้องเป็น ขึ้น5ค่ำแรม5ค่ำเดือน5ด้วยเดี๋ยวเสาร์นี้ มองไม่เห็นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่าให้ฟังแล้วกันแต่ว่าเป็นวันเสาร์ที่5นะแล้วก็เดือน5ของไทยด้วยแต่ถ้าจะแรงเนี่ยอย่างที่เรียนต้องขึ้นหรือแรม5ค่ำนะครับถ้าไม่ใช่ก็ เป็นสัญลักษณ์แล้วกันว่าเสาร์5เขาเป็นวันที่แรงนะครับก็เป็นประเด็นที่เราต้องติดตามกันว่ากลุ่มที่เขาออกมาชุมนุมเนี่ยเขาว่าจะมาเยอะด้วยจะออกมาแล้วมีอะไรไหมก็คงต้องรอติดตามกันนะครับก็เลยเรียนว่า ตลาดหุ้นเนี่ยยังไม่ได้ปัจจัยบวกอะไรใหม่นะครับเป็นเรื่องของเงินทุนที่ไหลกลับเข้ามาก็คงทำให้ไปต่อได้ตามเพื่อนๆเพียงแต่ว่า ใกล้สุดสัปดาห์เนี่ยเราจะมีประเด็นการเมืองและจะกดดันเพราะนั้น ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัวเซ็ต50เนี่ยก็ขึ้นมาถึงแนวต้านที่เรียนไปตั้งแต่ต้นสัปดาห์ว่า945นะฮะแถวๆนี้เป็นแนวต้านอยู่แล้วถ้ายังไม่ผ่านตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีการ ปรับตัวลงมีการปรับฐานลงมานะครับ เลยเรียนว่าถ้าหากว่าท่านมีฝั่งซื้ออยู่ก็ขึ้นไป945ผ่านวันนี้น่าจะเปิดแล้วอาจจะผ่านขึ้นไปนะครับก็ปิดซื้อซะแล้วในระหว่างวันเนี่ยอาจจะเก็งกำไรฝั่งขายก็ได้แล้วถามว่าถ้าจะซื้อใหม่เนี่ยเอาตรงไหนดีก็ประมาณ930 935นี่เป็นแนวรับระหว่างวันนะครับแต่คิดว่าควรจะรอให้ลงมาเยอะกว่านั้นสักหน่อยหนึ่งก็ได้แต่ถ้าเกิดจะเป็นนักเก็งกำไรในระหว่างวันเนี่ย930 935ก็อาจจะไปซื้อสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าใกล้สุดสัปดาห์เนี่ยกลุ่มพี่ๆเสื้อแดงพี่เต้นของผมบ้านใกล้กันอยู่ทุ่งใสนครใกล้กันเลย ก็จะออกมาชุมนุมกันแล้วกลุ่มนี้เขาว่ากันว่ามาเยอะแล้วเขาเล่นมหาอุดด้วยหรือเปล่าวันที่5เดือน5วันที่5เดือน5ของไทยเนี่ยก็คงต้องติดตามกันและคิดว่าจะทำให้ตลาดปรับตัวลงมานะครับเพราะงั้นเทรดตลาดหุ้นตอนนี้ขึ้นไปเนี่ยก็เรียนว่าปิดซื้อไว้ก่อนอาจจะเลือกขายเก็งกำไรในระหว่างวันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมานี่พยายามจะ เพ่งมองนะว่ามันขึ้น5ค่ำหรือแรม5ค่ำหรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาคุยให้ฟังแล้วกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ